ไหลลืมข้าวหลงสาวละเมอฝัน ว่าเฮานั้นแนบเนาอยู่บ้านนา ฝนหินย้อยลงใส่หลัง คา ยินเสียงฟ้าห้องทำทางใจ บ่ลืมไหลคันแค่กิ่วเคยยางปลาเข่งกลางน้ำห้องก่อนกี่ไทยโลกกล้าบังกล้าอ่อนก่อนฝนสิไหล
เวลา พ่อต้องมันอยากลอกตัวหลายว่าเวลา
ไปขุดห้องเป้งน้ำยามใสยามแลงไกลสิคำ
ตั้ง
กบเขียดน้ำห้องดังอยู่กลางทงคันเบ็ดคองนั้นจ้องป่าคอใหญ่
พอครับ ก็คือ ตัวนั้นมันจะเป็นตัวตั้งกันหมุนเวลาพออยากลอกพอต้อง
มาจำปนกินแรงแสบหลาย
ครบรุ่นเป็นห้าร้อยสี่สิบ
คืดพ่อยังอ่อนซ่อนในใจยามฝนหำหวยอยากขึ้นอวยเมื่อทางบ้านเฮาสิอดเอาให้พ่อมมปีใด ฮอดฝนหน้าคันฟ้าเพิ่นเห็น